มณีตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองต่อจะกล่าวถึงผู้อยู่ป่าพนาเวศเป็นเชื้อปราชญ์มาแต่ก่อนรู้ผ่อนผัน เรื่องวิชาสามารถฉลาดครันเป็นพงศ์พันธุ์ปโรหิตติดกันมา ชื่อพรหมเมธอาจารย์อยู่บ้านใหญ่พวกไหนๆก็มาติดเป็นศิษย์หา ทั้งดูแลแน่นนักประจักษ์ตาในดินฟ้าเหตุการณ์สถานใด รู้ชำนาญกลศึกที่ลึกลับตำราตำรับ มากมีคัมภีร์ใสบรรดาพวกบ้านดงชาวพงไพรได้อาศัยท่านพฤกธาสารพัน พอรู้ข่าวว่ามีเจ้าพิภพแล้วก็ผ่องแผ้วปรีเปรมเกษมสันต์จึงจับยามตามสังเกตดูเขตครันก็รู้มั่นใจแท้ไม่แชเชือน ว่ากษัตริย์องค์นี้จะมีเดชทุกประเทศธานีไม่มีเหมือนเปรียบดังดวงสุริยันตะวันเดือนอันลอยเลื่อนส่องฟ้านภาลัย จะส่องโลกให้สว่างกระจ่างสีดังมณีนพรัตน์จำรัสไข จำจะคิดเข้าไปเฝ้าให้ท้าวไทยรู้จักไว้ได้เป็นข้าฝ่าละออง พลางเรียกศิษย์แต่บรรดาที่มาอยู่ไปกับครูชมสถานการณ์ทั้งผอง แม้ได้สมใจนึกอย่างตรึกตรองทั้งพวกพ้องจะสบายหลายประการ ดำริพลางทางลงจากเคหา หมายมรรคาตรงตัดลัดไพศาล เข้านิเวศเขตแคว้นแดแสนสำราญชมเมืองบ้านนคราสง่างาม ถึงหน้าบ้านท่านเศรษฐีเขารู้จักเชิญให้พักปราศัยแล้วไต่ถาม อย่างเลี้ยงดูหมู่ศิษย์ที่ติดตามเชิญท่านพราหมณ์เสพอาหารทั้งหวานมัน แล้วถามว่าท่านมานี่มีประสงค์โดยจำนงสิ่งไรไฉนท่าน ตาพรหมเมธแจ้งเหตุเศรษฐีพลันว่าเรานั้นอยากจะเฝ้าเจ้าบุรินทร์ เศรษฐีว่าฉันก็พาไปเฝ้าได้แต่ท้าวไทยเธอประสงค์จำนงถวิล คงจะชวนให้ท่านอยู่ในบุรินทร์ต้องละถิ่นบ้านไพรที่ในดง ท่านทำท่านพราหมณ์ว่าข้าแผ่นดินถิ่นประเทศจะโปรดเกศก็ตามความประสงค์ ท่านเศรษฐีพาไปดังใจจงแล้วเดินตรงเข้าไปที่ในวัง ฝ่ายพระองค์ผู้ดำรงอาณาเขตทอดพระเนตรเห็นพฤกธามาโดยหวัง กับเศรษฐี ภัททกามาในวัง พระจึงสั่งเสวกาให้มาเชิญ ท่านเศรษฐีพาอาจารย์คลานเข้าเฝ้าแล้วก้มเกล้าอภิวันสรรเสริญ พระปราศัยไต่ถามความเจริญแล้วชวนเชิญให้นั่งตั้งพระทัย จะเกลี้ยกล่อมท่านครูผู้วิเศษอันเรืองเวทโดยวิธีคัมภีร์ใส ขอเชิญท่านช่วยบำรุงซึ่งกรุงไกลแต่พอได้บูชาได้หารือ ฝ่ายนิกรมพรหมเมธ สดับ อัด พงกษัตริย์เธอบังคับเห็นนับถือจะให้อยู่ในพาราไว้หารือครั้นจะดื้อดึงไปก็ไม่ดี จึงทูลว่าถ้าพระองค์ประสงค์ข้าก็ต้องมาน้อมประนตบทศรี ฉลองคุณมุลิกาฝาธุลีพอเป็นที่พึ่งพาเหมือนอาวรณ์ พระทรงฟังสรรเสริญสมเป็นปราชญ์เฉลียวฉลาดรู้จัก ใจคิดไถ่ถอน พระจึงสั่งเสวกาข้านครจงรีบร้อนหาบ้านอย่านานวัน แม้นชอบอยู่ตรงไหนอย่าได้ขัดไปรีบจัดก่อกำแพงให้แข็งขัน ทำตึกใหญ่ให้อยู่พลางเป็นรางวัลระดมกันทำให้ครูผู้อาจารย์ ครั้นสั่งเสร็จพระเสด็จยุรยาตขึ้นปรางมาศรจนามุตราหาร สถิตแท่นอิสโลอันโอฬารในสถานทิพย์อาจปราสาทชัย จบตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง พระอภัยมณีตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เจ็ดกษัตริย์ ยกทัพมาตี เมืองเหมรา จะกลับกล่าวราวเรืองเจ็ดกษัตริย์ เมืองโรมพัฒน์ท้าวสะเกตถือเพศใส เมืองสาโรจน ครัมท้าวอำไพเป็นเชื้อไขเจ้าพาลาเมืองสาลี กษัตริย์ครองกรุงไกลท้าวไกลจักรประสงค์รักในธิดามาลสี ท้าวไพรชนเมืองอุบลธานี เมืองราชวีท้าวจักรวรรดิ กษัตรา เมืองนวรัตน์ มัด คามนามชัยเสนมีบริเวณปึกแผ่นก็แน่นหนา เมืองอัสดางต่างเนื้อเชื้อชวากษัตราเจ้าจังหวัดนามหัสดิน ได้มาขอทุกประเทศนิเวศจังหวัด ท้าวเธอตัดเสียว่าไพร่ไม่ถวิล ต่างผูกแค้นแน่นอุราทุกธานินไม่รู้สิ้นความเคืองที่เรื่องอาย จึงส่งสารไปมาเที่ยวหาสู่คิดจะสู้ทำศึกดังนึกหมาย พร้อมกันทั้งเจ็ดเมืองเคืองระคายต่างนัดหมายจะไปตีบุรีรมย์ พางจัดแจงแต่งพหลพลทหารทุกสถานโดยมานะเร่งสะสม เครื่องอาวุธยุทธนาที่กล้าคมทุกหมู่ ทุกหมู่กรมเตรียมการทุกบ้านเมือง แล้วมีสารไปนัดกษัตริย์พร้อม จะยกล้อมเหมราให้ตาเหลือง เราทั้งเจ็ดนคราบรรดาเมืองจะคอยเนื่องกันตีทีละลาย ได้แจ้งสารทุกพาลา พากันยกทั้งทัพบกทัพเรือมาเหลือหลาย เจ็ดพาลามาทุกเมืองเคืองระคายมาตั้งรายโอบอ้อมล้อมบุรี พวกเมืองขึ้นชั้นนอกบอกหนังสือให้คนถือรีบเข้าไปในกรุงศรี ว่าข้าศึกหลายพาลายกมาตีชาวบุรีออกผจญไม่ทนทาน สมเด็จท้าวเจ้าบุรีเหมราชสั่งอำมาตย์ให้เกณฑ์พหลพลทหารไปรบรับทัพทมิฬให้สิ้นปราณแม้ไว้นานจะเข้ามาถึงธานี พวกเสนามาเกณฑ์ทหารรบกระบวนครบกันทัดทั้งหัตถี เครื่องอาวุธยุทธนาเคยราวีให้เสนียกไปทั้งไพร่พล ฝ่ายพระจอมนครินทร์ปิ่นพิภพพระปารภให้จัดแจงทุกแห่งหน แต่บรรดาในนิเวศเขตมณฑลให้ต้อนคนเข้ามาไว้ในนคร ครั้นสั่งเสร็จท้าวเสด็จยุรยาตขึ้นปรางมาศนวรัตน์ประภัสสร ไม่มีสุขทุกขาให้อาวรณ์นรินทรไม่สบายมาหลายวัน ฝ่ายเสนีที่ยกไปกองหน้าเร่งโยธาเดินพหลพลขันเป็นห้าทัพนับหมื่นพื้นชะกันไปตั้งมั่นดูการจรานรอน ฝ่ายพวกทัพเจ็ดกษัตริย์ที่นัดหมายมาตั้งรายข้างคับสลับสลอน เห็นชาวเมืองยกทหารมารานรอนบางขับต้อนเสนาพลาพล ออกโจมตีตัดทัพสัปยุทธพุ่งอาวุธสาตราดังหาฝน พวกชาวเมืองรุกเร้าเข้าผจญต้อนพหลยิงปืนเสียงคลื่นเคลง บ้างล้มตายก่ายกองเป็นสองฝ่าย ทั้งไพร่นายทิ้งทวนชนวนเขนง พวกข้าศึกดาษดื่นโห่ครื้นเครงบ้านรำเพงเอาทวนเข้าสวนแทง พวกชาวเมืองพลน้อยต้องถอยล่า ฝ่ายพวกข้าศึกกระชั้นด้วยขันแข็ง ระดมยิงทิ้งไฟลุกไหม้แดงติดกระแชง เผาค่ายไหม้กระพือ ทั้งห้าค่ายไหม้ป่นไม่ทนได้กำลังไฟแตกชิงกันวิ่งตือ ชาวพวกชาวเมืองย่นย่อไม่ต่อมือแต่กระพือย่อยยับทุกทัพชัย ถึงเวียงวังบังคมบรมนาถอภิวาททูลแจ้งแถลงไข ว่าข้าศึกสัปยุทธมันจุดไฟเผาค่อยได้เหลือจะรับทุกทัพกอง สมเด็จเท้าเจ้าบุรินทร์บดินทร์ศูนย์ได้ฟังทูลให้ระทดสยดสยอง แข็งพระทัยให้ตรวจทุกหมวดกองเสียสักสองส่วนไปไม่ได้การ แล้วตรัสสั่งมนตรี ที่ตำแหน่งจงจัดแจงเกณฑ์พหลพลทหาร เราจะไปปราบอรินให้สิ้นปราณจงเตรียมการรุ่งเช้าเราจะจร จะกล่าวฝ่ายเจ็ดพาลายกมาพร้อมเข้าแวดล้อมเรียงลำดับสลับสลอน ใกล้กำแพงเขตขอบรอบนคร เสียงนิกรขานโห่เป็นโกลา ทราบถึงองค์ทรงฤทธิ์อิสเรศพระทรงเดชออกบัลลังก์สั่งให้หา พวกเสนีน้อยใหญ่ในพาลาไปรักษาป้อมคูประตูวัง ขึ้นเชิงเทินลากปืนขึ้นไปใส่ พวกพลไพร่โยธาทั้งหน้าหลัง หลอมตะกั่วคั่วทรายและไว้ระวังให้พร้อมพรั่งผู้กำกับอย่าหลับนอน จะกล่าวฝ่ายในพาลารู้ว่าทัพมาข้างคับเรียกลูกจัดฟูกหมอน มีข้าวของสารพัดจะถาบคอนราษฎรหวั่นไหวเพราะไม่เคย พวกข้างในคุณหม่อมจอมเฒ่าแก่พูดกันแซ่จะวุ่นแล้วคุณเอ๋ย ทั้งหน้าเซียวเหี่ยวไปไม่เสบยการที่เคยแป้งขมิ้นไม่ยินดี มีเงินทองของอะไรเก็บใส่ถังเอาไปฝังเสียในจิตคิดจะหนี ที่แก่เฒ่าเล่าก็บวชเป็นหลวงชีเข้ากุฏิภาวนารักษากาย ชักประคำร่ำบ่นไปจนรุ่งเอาคุณมุ้งเป็นที่ตั้งเหมือนอย่างหมาย ขอเดชะข้าถือมั่นช่วย ขอเดชะข้าถือมั่นช่วยกันกายถึงภูตภัยผีสางปะลังควาน ผุดผุดเข้ามุ้งเสียได้แล้วไม่ทุกข์มันเกิดสุขมากมายหลายสถาน ทั้งกันยุงกันผีที่สำราญจงบันดาลป้องปัดกำจัดภัย ฝ่ายอนงองค์มิ่งมเหสีทราบคดีเศร้าหมองไม่ผ่องใส กอดบุตรโศกสันลำพันไป เพราะท้าวไทยปิตุเลศเกตประชา ใครมาขอเพราะตัดตรัสเกี้ยวกาดเป็นประมาทหยาบคายร้ายหนักหนาจนเกิดศึกมาประชิดติดพาลา นางโศกาคนข้ามผางลำพัน ฝ่ายพระนุชบุตรีศรีสมรให้อาวรณ์แสนวิโยคยิ่งโศกสัน พลางโศกาอาดูลทูลไปพันเสียเขตขันมิขออยู่จะสู้ตาย ที่จะไปเป็นข้าประจามิตรอย่าหวังคิดใยเยื่อเป็นเชื้อสาย ลูกเกิดมาแล้วถึงกรรมก็จำตายอยู่ก็อายแก่อาณาประชากร จะว่าด้วยกษัตริย์เสร็จทั้งเจ็ดทัพตรัสบังคับให้เสมียนเขียนอักษร แล้วแต่งผู้ถือไปในนครเป็นการร้องบอกให้นายทวารไปช่วยเชิญเสนาออกมารับตามบังคับในข้อราชสาร พวกคนใช้ไปแถลงให้แจ้งการ ไม่ช้านานสมเด็จท้าวเจ้าบุรินทร์เสด็จออกบัลลังก์ที่นั่งโถงท้องพระโรงวินิจฉัยพระทัยถวิล พวกขุนนางเข้าไปเฝ้าเจ้าบุรินทร์พร้อมกันสิ้นทั้งอำมาตย์มาตยา แล้วทูลว่าข้าศึกให้มีสารจะโปรดปรานอย่างไรจะให้หา หรือจะไล่ไปให้พ้นจากพาลาตามชงคาจะโปรดปรานสถานใด ปางพระจอมนครินทร์บดินทร์สูรได้ฟังทูลชี้แจงแถลงไข ครั้นจะไล่ไปให้พ้นจากเวียงชัยก็เห็นไม่ต้องตามความบุราณ ควรจะให้รับเข้ามาจะว่ากล่าวในเรื่องราวประการใดที่ในศาล ขุนเสนีที่ตำแหน่งไปแจ้งการรับเอาสารทูตาและมาพัน จงจัดแจงตามอย่างแต่ปางก่อนจะเย็นร้อนฟังลิขิตค่อยบิดผัน ขุนเสนีกราบก้มบังคมคันก็พากันรีบรัดไปจัดแจง ตามเยี่ยงอย่างประเพณีให้มีเสร็จ จัดสำเร็จออกใบกล่าวเล่าแถลง มีรับสั่งให้เหล่านี้มาชี้แจงตามตำแหน่งรับเข้าไปในบุรี ฝ่ายผู้ถือสาลาเข้ามาพร้อมวนุษน้อมบังคมก้มเกสี พระให้เปิดสารพันออกทันทีอารักษ์คลี่อ่านถวายในใจความ ว่ากษัตริย์แต่บรรดาที่มาขอพระตัดพ้อแล้วมีหนำซ้ำหยาบหยาม ได้ความอายหลายอย่างเพราะนางงามจะสงครามกว่าชีวิตจะปิดปง อันพาลาธานีเหมราชจะพิฆาตให้กระจุยเป็นผุยผง แม้นบพิตรคิดรักสกุลวงศ์ก็เร่งส่งพระธิดามาให้เรา นั่นแหละจึงจะเหือดที่เดือดร้อนมิผันผ่อนก็จะให้เอาไฟเผา นิเวศวังทั้งผองเป็นของเราเหมือนไก่เข้าติดบ่วงอย่าหน่วงนาน ถ้าแม้นรักราษฎรจนผ่อนผันในเจ็ดวันจะเข้าไปไล่สังหาร แม้นยังดื้อถือศักดิ์จักรพาลยกมามารอนรบอย่าหลบตัว พอจบสารพระยิ่งแสนจะแค้นขัดสารพัดหยาบหยามผู้ข้ามหัว มันถือดีที่ในใจหมายว่ากลัวจะตัดหัวไอ้ผู้ถือหนังสือมา ก็ใช่เหตุที่จะทำให้ช้ำชอกเหมือนหนามยอกจะต้องตามหาหนามหนา มาบ่มแก้แผลเจ็บเหน็บอุราแกล้งตัดว่าขอบใจได้มาทวน สติเราขอทุเลาพอตรองตึกที่ตื้นลึกตามระบอบพอสอบสวน การจะได้คิดการพิลมให้สมควร ตามกระบวนวงกษัตริย์ขัตติยา ฝ่ายผู้ถือสารทุลากลับไปถึงทัพทูลให้ฟังที่กังขา เจ็ดกษัตริย์ยินดีนึกปรีดาพลางปรึกษาสับเสร็จทั้งเจ็ดเมือง แม้นเขาหย่อนผ่อนตามความประสงค์ได้อนงนารีชวีเหลือง จับฉลากกันให้เสร็จทั้งเจ็ดเมืองอย่าขัดเคืองควรคู่กับผู้ใด จงรับนางนารีไปพิเศษเป็นองค์เอกตามประสาอัชฌาสัย ถ้าแม้นไม่เหมือนกล่าวของท้าวไทยเรายกไปราวีทีละลาย ถ้าแม้นใครตีได้เมืองเหมราชรับนุชนาถดวงอุบลวิมลฉาย ไปธานีที่สถานสำราญกาย พลาลายแบ่งปันกันระดม พางตัดสินกันเสร็จสำเร็จนึกต่างเหิมพึกปรีเปรมเกษมสม ขยิมจิตคิดหมาย ใจนิยมคงจะสมปรารถนาที่อาดูร จะกล่าวถึงรัตนามหาสถานพระผู้ผ่านนครินทร์บดินทร์สูรเสด็จออกพระโรงครรภ์อันจำรูญก็ไพบูลย์ด้วยมหาเสนาใน เผ่าพระจอมที่บดินทร์นรินทรัตน์เป็นขนัดนบนอบหมอบไสว พระถามเรื่องราชฐานการเวียงชัยเสนาในกราบทูลมูลิกา ราษฎรเป็นสุขไม่ทุกข์ร้อนทั่วนครสมมาตรปรารถนา ทั้งเสนีชีพราหมณ์นามพฤกษาก็เปรมปราโมทย์ทั่วทุกตัวคน แต่ทราบข่าวเจ้าเมืองเหมราชกษัตริย์ชาติเจ็ดพาลาโกลาหล มาล้อมรอบขอบนิเวศเขตมณฑลประชาชนออกไม่ได้หลายทิวา เพราะขัดใจไปขอธิดาท้าวทุกแดนดาวมุ่งมาดปรารถนา ท้าวเธอไม่ให้ปันจำนันจาว่าวาสนาต่ำต้อยน้อยตระกูล จึงรวมรอมพร้อมกันมาเป็นข้าศึกเห็นเหิม ฮึกจะชิงชัยอไอศูนย์ ฝ่ายพระจอมกษัตรายิ่งอาดูลชาวเมืองพูนพอกทุกท่วน ทุกคน แม้นพาลาข้าศึกก็ตีได้อันกรุงไกลเราก็เห็นไม่เป็นผล คงจะมาเบียดเบียนทเวียนวน เห็นไม่พ้นศัตรูหมู่อริน พระทรงฟังเสวกาปรีชาฉลองเห็นถูกต้องข้อความตามถวิล จึงปรึกษาท่านอาจารย์การแผ่นดิน ประเทศถิ่นครูจะเห็นเป็นอย่างไร ท่านพรหมเมธแจ้งเหตุและทูลสาร เขาว่าขานถูกทำนองสนองไข ควรจะต้องไปปราบกำราบภัยแล้วจะได้ลาภาดังข้าทูล แต่เมืองเรา เล่าไม่มีพระอุปราชได้ช่วยราชกิจไปในไอศูนย์ ขอพระองค์จงจัดญาติ ตระกูลอันไพบูลย์มาไว้ในนคร จบตอน ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม